จากวันนั้นนะครับ วันที่ผมเริ่มทำสิ่งที่ต่าง ด้วยความรู้สึกลอยๆ ที่อยากจะนำเสนอและสอนให้คนที่ไม่อยากรู้ได้รู้ซะบ้าง เพราะมันก็เป็นแค่เรื่องไร้สาระ จนถึงวันนี้นะครับ ปฏิเสธไม่ได้เลยว่ารู้สึกดีใจและภูมิใจมาก ที่เรานักเล่นเกมพี่น้องทั้งหลายนะครับ ร่วมทำมันให้กลายเป็นเรื่องไร้สาระที่น่าติดตามมากที่สุด เริ่มจากศูนย์เป็นร้อยเป็นพันและถึงหมื่นในวันนี้ ผมขอขอบพระคุณนะครับ ทุก1กำลังใจและ1 Subscribe หรือ1ไลค์นะครับ ที่มีให้กันมาโดยตลอดขอบคุณจริงๆ และขอเชิญทุกท่านนะครับ เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของเรื่องไร้สาระนี้ไปด้วยกัน มันถึงเวลาแล้วครับ ที่ผมจะให้อะไรพวกคุณบ้าง เร็วๆนี้
สวัสดีครับ สวัสดีคนเล่นเกมทุกคนนะครับ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เรื่องไร้สาระที่พวกคุณไม่เคยคิดที่จะอยากรู้แต่ก็เสือกที่จะอยากเล่น หรือว่ายังคงอยากทำเป็นกันเรื่องไหนที่ใครหรือผู้ใหญ่ทั่วไปว่าไร้สาระ ผมจะนำมาเสนอทุกเรื่องนะครับ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ CheLIoos @PlayChannel นะครับ และนี่ก็คือคลิปสอนพวกคุณนะครับ ลง Modification ของเกม Grand Theft Auto IV หรือ GTA ภาค 4 นั่นเองนะครับ หลังจากที่ผมพักไปราวๆ 2 เดือนกว่าเลยล่ะนะครับ ร่วมๆกับ 3 เดือนเลยล่ะนะครับ เพราะว่าไปค้นหาในส่วนของคอนเทนต์อื่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็น cast เกมก็ดีนะครับ คอนเทนต์ต่างๆ นานานะครับ ที่กำลังจะเข้ามาในช่อง @PlayChannel อย่างเงี้ยก็ติดตามกันเยอะๆแล้วกันนะครับ ก็วันนี้นะครับเปิดหัวกันมาในส่วนของวิธีการลง mod GTA นะครับ ก็วันนี้ผมไปเจอของเด็ดมานะครับ หลังจากที่ไม่ได้สืบค้นมาเลยนะครับ แล้วก็สืบไปมันก็ไม่ค่อยได้เด็ดสักเท่าไหร่นะครับ วันนี้ไปเจอมานะครับนั่นก็คือ mod Shark-O-Matic นะครับ Shark-O-Matic คืออะไรสำหรับบางคนน่าจะไม่รู้จักบางคนไม่เคยได้ยินชื่อเลยด้วยซ้ำนะครับ Shark-O-Matic นะครับเป็น แพ็กอาวุธนะครับแพ็ก Weapon DLC ดาวน์โหลดคอนเทนต์ของเกม Saints Row the Third นะครับ เป็นปืนปลาฉลามนะครับ ที่ยิงใส่ผู้เล่นแล้วมันจะทำให้มีปลาฉลามผุดขึ้นมากินผู้เล่นนะครับ บัดนี้นะครับสถาบันจูริโอนิฟของเรานะครับ ผู้ที่พัฒนา mod scripting ให้เราเล่นกันหลายตัวเหลือเกิน เขาได้พัฒนา mod ตัวนี้นะครับมาสู่ เกม GTAIV นะครับในเมือง Liberty City เราจะมาดูกันซิว่า mod Shark-O-Matic เมื่อมาอยู่ใน GTA แล้วมันจะมีวิธีเล่นแล้วมันจะสนุกมากกว่า Saints Row the Third มากแค่ไหนนะครับ แต่ในที่นี้เมื่อ Mod Shark-O-Matic นะครับ ถูก CheLIoos @PlayChannel จับเข้ามาอยู่ในช่อง @PlayChannel ไปที่เรียบร้อย ผมขออนุญาตเปลี่ยนชื่อมันให้มันเป็นชื่อ Mod Jaws IV
Jaws. The terror continues.
In all the vast and unknown depths of the ocean, how could there have been only one? Jaws. The terror continues.
โอเค หลังจากที่ เราได้ดูนะครับภาพยนตร์เรื่องจอไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ มันก็เป็นภาพยนตร์เก่าแล้วล่ะพอสมควรนะครับ เป็นภาพยนตร์เกี่ยวกับปลาฉลามนะครับ ยังไงก็ลองไปหาดูกันนะครับ โอเค ผมขออนุญาตใช้ชื่อ mod ตัวนี้ว่าจอ IV ละกันนะครับ โอเค เรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับสำหรับวิธีการลงเกมนะครับ เบื้องต้นสำหรับใครที่ยังไม่มีตัวเกมนะครับ ก็ แนะนำเลยนะครับจากเมื่อก่อนนะครับ10 กว่าคลิปที่ผ่านมา ผมจะแนะนำให้ไปดาวน์โหลดนะครับ คลิปนี้ผมก็ยังคงบอกว่าถ้าท่านยังไม่สะดวกจริงๆ ก็สามารถไปดาวน์โหลดได้ลิงก์นะครับที่ผมเคยทำไว้นะครับเป็นแตง ขอบคุณ 1,000 Subscriber นะครับในส่วนตรงนั้นจะมีลิงก์ดาวน์โหลดของเกม GTA ไว้อยู่ แต่ถ้าใครเบื่อการโหลดของเถื่อนเบื่อการแตกไฟล์ยุ่งยากต้องมานั่งอัปเดตอะไรคือแบบอยากได้ one stop service อะติดต่อแฟนเพจ Play CheLIoos ในส่วนของ @PlayShop เลยมีเกม GTAIV 4 แบบไม่ล็อกโซนนะครับ ถูกลิขสิทธิ์แท้จาก Rocket Star และ Steam นะครับจำหน่ายอยู่ในราคาที่ไม่กี่ร้อยบาทนะครับ คุณอดข้าวไม่กี่มื้อคุณก็ซื้อได้ อย่ามาทำเป็นว่าไม่มีตังแดกข้าวแล้วจะให้มาซื้อเกม อย่ามาดราม่าขนาดนั้นนะครับ กูรู้นะว่ามึงมีตังซื้อคอมพิวเตอร์ราคาเป็นหมื่น ไม่มีตังซื้อเกม100 200ไม่ใช่แล้วล่ะ โอเค นั่นคือทางเลือกของคุณนะครับสำหรับใครที่ชอบแบบที่ปัญหาเยอะนะครับ ไวรัสเยอะก็เลือกแบบนั้น ใครที่ชอบ one stop โป้งเดียวเล่นได้ลง mod ได้ชัวร์ก็ติดต่อ @playshop ได้เลยนะครับ หลังจากที่คุณมีตัวเกมนะครับ ก็ลง patch นะครับ ลง อัปเดตเวอร์ชันให้มันเป็น 1.0.7.0 เรียบร้อยเสร็จ แล้วก็ติดตั้งนะครับโปรแกรม OpenIV สำคัญมาก มันเป็นโปรแกรมที่จะเจาะไฟล์ต่างๆของเกม Grand Theft Auto IV นะครับ ตรงนี้ก็ของผมเนี่ยจะใช้เป็นเวอร์ชัน1.6 นะครับ โอเค หลังจากที่พวกคุณมีตัวเกมมี OpenIV นะครับสำหรับใครที่ไม่รู้ลิงก์ดาวน์โหลด OpenIV นะครับ คลิกได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ ผมทำคลิปสอนลง สอนติดตั้งสอนใช้งานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ คุณก็ดาวน์โหลด mod Jaws IV by CheLIoos ไปนะครับ ต่อไปนี้ mod ของผมจะไม่ทำการล็อกไฟล์แต่อย่างใด โอเค ขอบคุณเข้าใจแล้วนะ ผม นะ เห็น ในแฟนเพจ Play CheLIoos เนี่ยไม่มีเหี้ยอะไรเลยนอกจากการมาเม้นถาม password นะครับ โอ้พระเจ้าทำไมมึงไม่สังเกตคำว่า read me read me มันแปลว่าให้อ่านกู ก็อ่านนิดนึง มันจะได้เห็น password นะครับ โอเค ผมปฏิญาณแล้ว ต่อไปนี้ผมจะไม่ล็อกไฟล์ให้มันยุ่งยากแล้วนะครับ ผมอยากให้ในแฟนเพจของผมมันมีอะไรที่มากกว่าการถามวิธีการแก้ปัญหาการลง mod นะ โอเค โอเค เพราะพวกคุณมี 3 อย่างนะครับ ตัวเกม OpenIV และ mod หลักนะครับ โอเค ดาวน์โหลดมานะครับ จะได้โฟลเดอร์เป็นลักษณะประมาณนี้ ดับเบิลคลิกเข้าไปจะมี main file นะครับ ในการแก้คำสั่ง hotkey แล้วก็ ไฟล์นะครับ .oiv อยู่ 1 ตัว โอเค next step ต่อไปนะครับ พวกคุณเปิดโปรแกรม OpenIV ขึ้นมาเลยนะครับ จะได้หน้าต่างประมาณนี้ไปที่เครื่องมือ Tools นะครับ Package Installer และเลือกนะครับไฟล์ Shark-O-Matic gun mod.oiv ที่ทาง CheLIoos เป็นผู้พัฒนาให้ขอขอบคุณมาในหน้าที่นี้ด้วย โอเค เลือกและดับเบิลคลิกได้เลยนะครับ โอเค เลือกอันแรกนะครับ install the mod yeah แล้วก็รอมัน installation please wait สักครู่หนึ่งนะครับ พอมันขึ้นหน้าต่างนี้ยังไม่ต้องไปรันเกมปิดไปนะครับ ไปที่คำสั่งเดิม Package Installer เลือกตัวเดิมกด Open และ Patch Version ให้ตรงกับเวอร์ชันของคุณสำหรับใครที่ใช้เกมลิขสิทธิ์แท้จากแฟนเพจ Play CheLIoos หรือ @PlayShop ให้มาเลือกอันล่างเลยนะครับ มันจะอัปเดตให้เป็นเวอร์ชัน1.0.7.0 แน่นอนอยู่แล้วไม่ต้องไปหาอัปโหลดอัปเดตที่ไหน ไม่จำเป็นต้องไปหา crack ด้วยนะครับ คุณลง mod เล่นได้100 ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ ถ้าคุณมีซอฟต์แวร์ในเครื่องครบอะนะ โอเค กดตรงนี้ไปเลยนะครับสำหรับใครที่เฮ้ยพี่ผมมือใหม่จริงๆ ผมไม่รู้วิธีมันลงยังไง เข้าไปดู playlist ของผมเลยเบื้องต้นของการลง mod นะครับ สิ่งที่ควรจะต้องมีสิ่งที่ควรจะต้องรู้ คุณจะต้องรู้และมีอะไรก่อน เมื่อคุณดูครบ คุณไม่จำเป็นต้องมาดูวิธีการลงและ คุณแค่อาศัย mod ของผมแค่นี้คุณก็สบายบือได้แล้ว โอเค ปิดไปนะครับ เก็บโปรแกรม OpenIV ไปได้เลย ในส่วนที่ 2 นะครับ next step ก็คือไปที่ main file ด้านในจะมีโฟลเดอร์ scripts นะครับ อยู่ 1 ตัวคลิกขวาแล้วเลือก copy ไปที่ directory ที่คุณลงเกมนะครับ ของผมเป็นเกมแท้นะครับ จะลงไว้ในส่วนของ Steam Steam App Common Grand Theft Auto IV และ GTA IV นะครับ คลิกขวาแล้วเลือกวางได้เลย yeah ตอบ yes นะครับ ติ๊กถูกตรงนี้แล้ว copy and replace yeah โอเค เท่านี้นะครับ mod Shark-O-Matic หรือ mod Jaws IV ก็ install เสร็จเป็นที่เรียบร้อยในตัวเกมเวอร์ชันถูกลิขสิทธิ์เล่นได้แน่นอนผ่าน Steam ไม่มีปัญหานะครับ โอเค เดี๋ยวต่อไปผมจะเข้าไป test ให้ดูในตัวเกมกันดีกว่าว่ามันมีวิธีการเล่นและสิ่งที่มันเพิ่มเข้ามาแล้วมันจะหรรษาบ้าระห่ำป่วนเมืองได้มากแค่ไหน โอเค เราไปฝั่งนู้น let's so fucking go.
โอเคครับ ตอนนี้ผมก็พาพวกคุณเข้ามาอยู่ในเมือง Liberty City อยู่กับนายนิโก้ <laughs> เราคิดถึงนายมากเลยนิโก้ เราไม่ได้เจอนายตั้งนานนะ <laughs> โอเค วิธีการเปิด mod นะครับ มีด้วยกัน 2 วิธีนะครับ วิธีแรกเป็นวิธีดั้งเดิมโบราณโบราณนะครับ ก็คือกดปุ่ม insert บนคีย์บอร์ดนะครับ มันจะมีหน้าต่างที่นายจูริโอนิฟกันนะครับ เขาเป็นผู้ทำนะครับ ไม่ว่า mod ไหน mod ไหนก็จะมาเลือกตรงนี้ได้เลย มันก็จะมีในส่วนของ Shark-O-Matic นะครับ เพิ่มเข้ามา คุณก็ กด เนี่ยคำสั่งอันบนเนี่ยเพื่อที่จะใช้ Shark-O-Matic กันได้เลยนะครับเนี่ย ซึ่งในส่วนของ เดี๋ยวขออนุญาตปิดก่อน โอเค ซึ่งในส่วนของ @PlayChannel ที่ผมได้ทำการแก้ hotkey ไปนะครับสำหรับใครที่ copy main file ใส่ไปแล้ว จะสามารถกดปุ่ม J นะครับ เพื่อที่จะใช้ ปืนนะครับ Shark-O-Matic ได้เลยนะครับ เราจะมาดูซิว่าปลาฉลามขึ้นบกนั้นมันจะมี พฤติกรรมยังไงกันนะครับป่ะเรามาดูกัน มาดู โอเค เริ่มจากไอ้นี่ก่อนเลยวุ้ยา ยิงแม่งเลย โอเคล่อเหยื่อล่อเหยื่อ <laughs> วู้สู่ความเมืองวางไกลโพ้นเย็ด หนึ่งสองสามปลาฉลามขึ้นบกเย็ด เฮือ หนึ่งสองสามปลาฉลามขึ้นบก <laughs> โอเคสะใจจอร์ดเออ เออ ปลามานี่แหละแหละเฮือโอ้โหปิวหนึ่งสองสามปลาฉลามขึ้นบก ไอ้เหี้ยโลกร้อนสัตว์ ปลาฉลามขึ้นบกเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฮอเฮ้ยยิงฮอได้ปะวะลองดูก่อนไอ้ยา ไอ้ยา ไอ้ยาไม่ได้วะแม่งรัศมีไม่ถึงโอเคสวัสดีคุณตำรวจปลาฉลามขึ้นบก ปลาฉลามขึ้นบกปลาฉลามขึ้นบกแหละแหละแหละ โอ้ยเหี้ยโรคจิตสัตว์ โอเค โอเคโอ้โหแม่งโอ้โหโอ้โห เมื่อกี้เห็นฉากไอ้ที่มันกำลังตวัดเมื่อกี้ สุดยอดจริงๆเลยอ้าวสวัสดีคุณป้าสวัสดีวิ่งจ็อกกิ้งเหรอ แหละแหละแหละปลาฉลามขึ้นบก 4 5 6จิ้งจกยัดไส้แหละแหละแหละ สวัสดีคุณปลาฉลามอิ่มแล้วไม่ยังล่ะโอ้หลายตัวเนี่ย โอเคโอ้ยตรงนี้ตำรวจเต็มเลยแหละแหละแหละไอ้ยา หนึ่งสองสามปลาฉลามขึ้นบก4 5 6จิ้งจกยัดไส้แหละแหละแหละ โอ้ยเหี้ยสะใจหน่วยสวัสดมาเย่ โอเคยิงเป่าแม่งในรถนี่แหละ เย่ โอเคโอ้โห แม่งโผล่ขึ้นมาแบบ ตกใจเลยเมื่อกี้โอเคตรงนู้นมีตรงนู้นมีสวัสดีคุณตำรวจ ไอ้ยาไม่ต้องลบไม่ต้องลบไม่ต้องลบ ได้กันทุกคนแหละแหละดูดูโอ้โหช้อนงับเขาให้ โอเคหลบทำไมหนึ่งสองสามปลาฉลามขึ้นบก โอ้โห โอ้หน่วยสวัสดิ์มาหน่วยสวัสดิ์มา เย่เป่าก่อนเลยเป่าก่อนเลยเย่เป่าก่อนเป่าก่อนได้เปรียบโอ้โหไอ้เหี้ยรถปิวโอ้โห ตำรวจสวัสดีคุณตำรวจนี่หน่วยสวัสดิ์จัดให้จัดให้อยากได้ปลาฉลามจัดให้ เย่ โอเค หลังจากที่เราก็หนีมาได้สักพักหนึ่งนะครับ ตรงนี้เมืองก็เริ่มสงบนะครับโอเคผมจะหนีขึ้น รถไฟเย่โอเคดูซิว่าปลาฉลามจะตามขึ้น BTS ไหมสัตว์ <laughs> เราไปดูกันซิว่ามันจะตามขึ้นไปไหมอ้าวไป สวัสดีคุณป้า เดินทำไรครับโอ้โหหลังเปียกหลังเปียกเลือดมาแล้ว <laughs> อุ้ยเหี้ยปลาฉลามมงไปได้ <laughs> โอ้ย โอ้ shit โอเคโอเคปะ เย่4 ดาวเลยสัตว์ นี่ถ้าผมไม่เปิด God Mode นี่จบอ่ะเนี่ย นี่ทำไปเล่นไปนี่ผมเล่นจากเกมแท้นะใช่ว่าผมลงเกมเถื่อนแล้วเล่นได้นะนี่เกมแท้นะครับอย่าลืมนะครับว่านี่คือเกมแท้เล่นได้จริงนะครับไม่ต้องอัปเดตอ้าวใครยิงกูเอาสวัสดีคุณตำรวจแหมอุตส่าห์ตามมาถึงนี่มา1 2 3ปลาฉลามขึ้นบก4 5 6จิ้งจกยัดไส้ไหม <laughs> ไอ้เฮียสะเทินน้ำสะเทินบกจริง <laughs> เอาสวัสดีคุณตำรวจ อ๋อไม่ใช่คุณตำรวจอันนี้หน่วยสวาทอ้าวสวัสดีหน่วยสวาทเหรอหน่วยสวาทเหรอ1 2 3ปลาฉลามขึ้นบกงับ <laughs> โอเคแจกให้โอเคแจกให้กันทุกคน นะครับผมยกสยามโอเชียนเวิลด์มาอยู่ที่ Liberty City ที่เป็นที่เรียบร้อยแล้วโอเค หวานอาหารไป เฮือ ไอ้เหี้ยแล้วมันมีไอ้นี่ด้วยนะมีกำแบบ โมเดลกำแพงแตกอ่ะ ชอบโอเค ไอ้เหี้ย BTU กูถึงขนาดปิดสาย ปิดรถไฟเลยเหรอโอเคเกะกะเหลือเกินเกะกะเหลือเกินเดี๋ยวขอส่องก่อนเดี๋ยวมี Rocket Launcher ไหม เย่ เป่าไป ดุมอย่างนั้นแหละเรียบร้อยโอเค กด J ขึ้นมาใช้ใหม่นะครับเย่สองเด้งสองเด้งไหม <laughs> โอ้เฮ้ยมาอยู่ข้างหลังได้ไหมวะ เอ้ยอะไรเราอะไรเราคุณตำรวจ โดนแดก <laughs> โอ้ shit เย่ เย่ ไม่มีใครจะหยุดนิโก้ได้นิโก้เจ้าของ นิโก้เทพแห่งโพไซดอน <laughs> แม่งได้กับปลาฉลามไอ้เหี้ย <laughs> มาเป็นกองพันขนาดนี้โอเค เราไปลุยที่อื่นกันต่อดีกว่านะครับ หนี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 เร็วหนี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 เร็ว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 ไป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 โอ้โห มึงไอ้เหี้ยบวกคิดจะบวกกันขนาดนี้มึงเป็นตำรวจมึงขับรถงี้ใช่ไหมมึงเจอปลาฉลามขึ้นบก เอาเฮ้ยกดใช้ก่อนกดเจ อะไรแหละไอ้ยา ไอ้ยาไอ้ยา ลา โอเค มหาวิบัติปลาฉลามขึ้นบก วันนี้ในโรงภาพยนตร์ บางทีแม็กก็คิดนะ ปลาฉลามขึ้นบกอย่างนี้โลกเราร้อนใช่ไหมโอ้โหไอ้เหี้ยโดนโคตรสูงเลยสัส โอเค เราต้องการยานพาหนะหนีไอ้เหี้ยแม่งปลาฉลามแม่งกระโดดแบบ พลิกรถเต็มไปหมดแล้วโอเครถขับรถหนีขับรถหนีขับรถหนีขึ้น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 เย้ ไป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 โอเคได้อยู่ครับโอเค ดิฟเรียบร้อยไปลุย เย่ตามมาไม่ทันหรอกแหละโอเค ฮะ ปัญหาน้ำมันแพงใช่ไหม จอดจอดจอด คุณนิโก้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้คุณนิโก้จะมาจัดการปัญหาน้ำมันแพงโอเคกด J เปิดมอสก่อน ปักเข้าให้ฉลามมาไหม <laughs> โอเคมันใช้ได้แต่ player เป็ดโอเคมาใครเอ่ย ผู้เคราะห์ร้ายแดกซะ เหยื่อของปลาค่ะฉลามขึ้นบก <laughs> โอ้ยเหี้ยตกโอ้ ไอ้เหี้ยหมุนเต็งเลยสัตว์ โอเคมึงนี่ตอแยกูจังเลยตอแยกูจังเลย1 2 3ปลาฉลามขึ้นบก I am Cherry จักกะจี้หัวใจ I am ตกบันไดหัวใจจิ้มเทละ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  โอเค โอ้ยแม่งทะลวงกลางรถเจ๋งว่ะชอบอ่ะเหี้ยแม่งสันตโลแบบวินาศแบบสุดยอดจริงๆ เย่ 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 โดนซะโอ้โห เหี้ย ไอสัตว์ฉลามมึงแม่งไม่ดูเลย สวัสดีคุณหน่วยสวัสดสวัสดีคุณตำรวจโดนซะมึง แห โดนแดกโดนแดก ไอ้ อาเหือ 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 โอเคมีรถตรงนี้หนีอยู่โอเคไปเร็วไปเร็วไปเร็วขึ้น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  ไปไปไป ถอยหลังถอยหลังโอเคโอ้ยเสียงหมด นี่ถ้าฟังดีๆเดี๋ยวผมเสียง มีน้ำมูกนะผมไม่สบายอยู่นะครับผมไม่สบายผมยังมาอัด footage ทำคลิปให้คุณเลยเป็นไงล่ะผมบรรเจิดประหลาดสุดยอดโอเคหลังจากที่ผมก็หนีหน่วยสวาทมาได้ระยะหนึ่งนะครับ มันก็ยังคงติดตามผมอยู่นั่นแหละนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะติดตามผมไปถึงเมื่อไหร่นะครับ ผมว่าเปิดไซเรนนะเปิดทำเหี้ยอะไรล่ะเรียกใครมาอะไรสัตว์ โอเค เอาสวัสดีคุณตำรวจมึงนี่ไม่จบเบียดแม่งไอสัตว์ลงมา ไหนๆก็ไหนๆแล้วมันต้องเคลียร์กันไปข้างหนึ่งชักออกมา Shark-O-Matic ของข้า <laughs> สวัสดีคุณตำรวจ เอาไปแดกซะ I am Cherry จักรจี้อ้าวมึงคิดยังมึงกล้าดี มึงกล้าดีเอา mod อย่า mod อย่า error เย้ สวัสดีหน่วยสวัสดโดนซะ1 2 3ปลาฉลามขึ้นบกตัวใหญ่เบ้อ 1 2 3ปลาฉลามโอ้ยเฮียยิงผู้ไม่เกี่ยวข้องโทษทีสอนเลย โอ้ โอเคครับนั่นนะครับก็เป็นการก่อวินาศสันตโลหลังจากที่ไม่ได้ก่อมาร่วม 2 เดือนเศษนะครับโอเคเป็นยังไงบ้างนะครับกับ Mod Jaws IV หรือ Shark-O-Matic นะครับที่ผมนำมาเสนอนะครับเป็นคลิปแรกหลังจากที่พักในคอนเทนต์ส่วนนี้ไปนานพอสมควรนะครับโอเคถ้ายังไงถูกใจโอเคเดี๋ยวขออนุญาต pause คลิปก่อนโอเคถ้ายังไงถูกใจคลิปนี้ก็อย่าลืม 3 พฤติกรรมที่ควรทำนะครับ sub ไลค์แชร์นะครับกด sub กับช่อง @PlayChannel ซาและไปกดไลค์กับแฟนเพจ PlayChelios นะครับและถ้าถูกใจก็อย่าลืมแชร์ไปให้บรรดาเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นะครับได้ เสพ mod ตัวนี้กันทุกคนนะครับโอเคไงฝากด้วยนะครับการในส่วนของแฟนเพจ PlayChelios และ @PlayShop นะครับศูนย์รับฝากซื้อเกมแท้ถูกลิขสิทธิ์นะครับสำหรับใครที่เบื่อไม่อยากโหลดเกมเถื่อนแล้วนะครับเบื่อการแบ่ง part สับเป็นหมูบะช่อเลยนะครับโหลดมาไฟล์ไม่สมบูรณ์เล่นก็ไม่ได้ต้องมานั่งหาอัปเดตอีกนะครับไฟล์ที่กูแนบให้ก็ไม่ครบสักทีเล่นไม่ได้สักทีเชื่อผมครับเกมแท้คือทางออกที่ดีที่สุดเพราะคนส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้หันมาสนับสนุนเกมแท้แล้วนะครับคุณได้เกมแท้ถูกลิขสิทธิ์นะครับคุณได้สนับสนุนผู้พัฒนาเกมและผู้พัฒนาเกมก็ได้มีสิทธิ์ในการพัฒนาเกม GTA V และ GTA 6 ออกมา ต่อๆกันไปนะครับโอเคฝากไว้เท่านี้ Subscribe ด้วยอย่าลืมโอเคบาย หมุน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  ขอแอบก่อนโอ้ โอ้โอ้คุม โอ้ชิก้าไม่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 โอ้